ภาพสีน้ำมันสีสดใสที่เห็นอยู่นี้เป็นผลงานของศิลปินอิสระนริศา สุขประเสริฐ ที่เก็บเกี่ยวภาพของผู้คนที่ใช้ชีวิตกลางคืนสถานบันเทิงต่างๆ ที่เธอได้มีโอกาสไปสัมผัส โดยเฉพาะประเทศในอาเซียน ทั้งไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเขียนสี ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวความชื่นชอบส่วนตัวเรื่องของการสังสรรค์พักผ่อน ดื่มเที่ยว และความแตกต่างทางวัฒนธรรม ที่เห็นจากเหล่านักท่องเที่ยวต่างชาติช่วงเวลากลางคืน ที่สื่อออกมาได้อย่างสนุกสนาน
คือว่าตอนกลางวันก็จะเดินทางดูที่นู่นที่นี่แต่ตอนกลางคืนก็จะรีแลกซ์ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปนั่งตามที่ต่างๆแล้วก็ได้เห็นชีวิตคนที่ดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ
ซึ่งแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันวิธีการเที่ยวของเขาใช่ไหมยังไงบ้าง
ไม่เหมือนกันค่ะ อืมอย่างเช่นเอ่อในในฟิลิปปินส์เขาก็กลางคืนมันก็จะจะเงียบหน่อยถ้าถ้าเทียบกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเออคือเขามีบาร์อย่างโกโก้บาร์อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างจะปิดปิดมิดชิด
ผลงานทุกชิ้นที่ถูกจัดแสดงในนิทรรศการ After Hours หรือที่ศิลปินให้ความหมายว่าช่วงเวลาหลังเลิกงาน แม้ภาพส่วนใหญ่จะนำเสนอภาพในโทนสีสันสดใส แต่ใจความหลักถ้ามองแล้วมักจะเป็นเรื่องในทางลบ แม้จะเป็นเรื่องผิดกฎหมายในหลายประเทศอาเซียน ภาพบาร์หรือสถานบันเทิงที่เปิดบริการก็ยังมีให้เห็น ทั้งในประเทศฟิลิปปินส์หรือประเทศไทยของเราเอง ที่ถือเป็นประเทศที่มีสถานบันเทิงที่เปิดกว้าง และเสรีมากที่สุดในอาเซียน เมื่อเทียบกับชาติอื่นๆครับ
จริงๆมันก็ผิดกฎหมายแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ก็ก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น
อยากให้คนที่มาดูผลงานเราได้อะไรกลับไปบ้าง
เอ่อก็มาดูภาพชีวิตเอ่อตอนกลางคืนในที่ต่างๆแล้วก็เอ่อบางคนอาจจะคุ้นตามาก็ดูว่าเออ มันมันจริงไหมมันมันอย่างในเมืองไทยเราเองก็ดูว่าเอ๊ะมันมันก็จริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าจะดู อิ่มกับสีสันก็ได้อะค่ะ
ผลงานที่ออกมาศิลปินยังหวังให้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงปัญหาหนึ่งในสังคม ที่บางทีเรามองข้ามจนคิดว่าเป็นเรื่องปกติ และยังอยากให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาได้สัมผัสมุมมองทางวัฒนธรรมด้านอื่น นอกจากความบันเทิงที่หลายๆคนคิดว่าเป็นจุดเช็คอินหลักเมื่อเวลามาเที่ยวในเมืองไทยครับ นิทรรศการ After Hour ของนริศา สุขประเสริฐ จัดแสดงที่ชั้น สี่ ห้อง สี่ศูนย์สี่ อาคารเดอะสีลมแกลเลอเรีย สีลมซอย สิบเก้า จัดแสดงให้ชมถึงวันที่ ห้า เมษายนครับ ครับ